มัน จัดมาแล้วนะ กว่า เก้าสิบ ปี นะนั่นหมายความว่ายังมีเวลาอีกยาวการมีเวลาอีกยาวต้องใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนตั้งสติให้ได้ ยังมีภารกิจที่ต้องเดินไปส่วนจะเดินไปอย่างไร นะครับภารกิจแรกก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งฮะว่าจะพร้อมหรือเปล่า ถ้ากรรมการการเลือกตั้งพร้อมทำหน้าที่เพื่อให้ประดุงความยุติธรรมหนีไม่พ้นหรอกครับ นะเรื่องของความวุ่นวายความไม่วุ่นวาย นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาผลการเลือกตั้งมาเป็นยังไงยังไง ก็เกิดความวุ่นวาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของ ลุงตู่นะฮะมีท่าทีจะวางมือทางการเมืองพอแล้ว นะฮะก็แพ้คอตกว่าง่ายๆนะฮะเข้าไปทำเนียบรัฐบาลนะสื่อมวลชนไปถามก็ไม่เจอสื่อไม่เหลียวมาเจอสื่อก่อนหน้านั้นโอ้เจอสื่อหน้าดูหลบหน้าสื่อ หลังจากที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วก็สู่ งานวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
โดยส่วนตัวนะครับผมให้กำลังใจท่านนายกมากกว่าตัวผมเองผมไม่รู้สึกอะไรเลยว่าผม จะได้เป็นสสหรือไม่จะไม่ได้เป็นหรือผมไม่ได้รู้สึกเพราะว่าผมคิดว่าผมเลยจุดมาแล้วที่เรามีความสุขที่ที่ผ่านมาตัวท่านพลเอกประยุทธ์ก็ ก็ให้ความเมตตาผมเยอะแล้วนะครับผมก็เป็นห่วงท่านเท่านั้นเอง ยังคุยกับท่านเลยว่า ก็ผมก็อาจจะไปนั่งกินข้าวกับท่านบ่อยๆในอนาคตนะครับก็ไม่มีอะไรครับ
ท่านเปรยไหมคะว่าถ้าหากรวมไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยค่ะท่านจะยังทำงานการเมืองต่อไหมคะ
ไม่ได้เปลยแต่ผมคิดว่า ท่านก็คงจะ
งานวิเคราะห์พลเอกประยุทธ์หลังจากแพ้เลือกตั้งก็เข้า ไปทำหน้าที่ตามปกติใส่ชุดข้าราชการ นะก็เป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ไปทำหน้าที่ตามปกติ นะครับแดกหรือธนกรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ถึงอนาคตตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะวางมือทางการเมืองก็คงจะพอได้แล้ว ทำหน้าที่เพื่อประโยชน์กับประเทศชาติมามากขนาดนี้แล้ว พลเอกประยุทธ์ก็น่าจะวางมือแล้วก็ธนกรก็จะไปกินข้าวกับพลเอกประยุทธ์นะฮะ หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งเป็นระยะระยะ นะฮะนั่นคือสิ่งที่ธนกรได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมีคนตั้งคำถามอ้าวตกลงพลเอกประยุทธ์ แพ้เหรอพลเอกประยุทธ์ จะวางมือทางการเมืองเหรอพลเอกประยุทธ์ไม่ไปต่อเหรอ นะแล้วสิ่งที่ทำมาแปดปีล่ะ นะคืออะไร นะสามปหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะ คุณส่วนใจเย็นนะ สิ่งที่ผมบอกไว้เนี่ยมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างพรรคประชาธิปัตย์คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ลาออกนะผมบอกไว้แล้วไงฮะไม่เกินวันที่สิบเก้าลาออกก็วันที่สิบ สี่ สิบห้าลาออกแล้วนะเห็นไหมฮะก็จะต้องมีการเลือกตั้งหัวหน้าใหม่ภายใน หกสิบวัน นะนั่นหมายความว่าจะต้องมีการคัดสรรหัวหน้าใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมประชาธิปัตย์แพ้ผมพูดมาตลอดนะ ว่าประชาธิปัตย์เนี่ย ต่ำกว่าห้าสิบแน่ ก็บังเอิญฟลุกอ่ะเป็นอย่างที่ว่าเพราะหลักคิดมันผิดอ่ะ นั่นคือปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์ นี่คือหลักอันหนึ่งล่ะ เอาละในส่วนของ พลเอกประยุทธ์ <coughs> การเมืองมันมีระยะสั้นกลางยาวเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์ไม่เคยเข้าการเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งเลย มอง การเมือง เป็นการทหาร นะครับ หลงเสียงตัวเองเพราะทีมงานพาไปในบ่อปลาของตัวเองแล้วก็ไปตกบ่อปลาของตัวเองไม่พอไปตกบ่อปลาเพื่อน สถานการณ์จึงเป็นแบบนี้ บัตรเลือกตั้ง หนึ่งใบนะ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ก็สับสนในเหตุการณ์นะฮะหลังจากที่ แพ้ การเลือกตั้งนะครับการแพ้การเลือกตั้งนี่ก็เกิดมาจากปัจจัยที่ผมเรียนไว้ ตอนนี้เป็นยังไงล่ะนะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลา นะการเมืองมันมีเวลาระยะสั้นกลางยาว นะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ รัฐบาลรักษาการนะบางคนก็ใช้สื่อโดยเฉพาะสื่อใช้ภาษาผิดว่าเป็นรัฐบาลรักษาการไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ พลเอกประยุทธ์จะเป็นรัฐบาลจนกว่าจะ มีรัฐบาลใหม่ นะครับจำเป็นต้องถอดใจไหมไม่จำเป็นต้องถอดใจอะไรนะครับแต่สิ่งที่ผมเรียนไว้ฮะไม่ว่าจะแปดปีที่ผ่านมาล้มเหลว นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารที่ล้มเหลวนะแล้วก็เป็นเรื่องของปัญหาต่างๆฮะ ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการถูกเอาคืนนะทุกอย่างก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ ประชาธิปัตย์ก็ลาออกนะบังเอิญก็ฟลุกทุกอย่างเลย นะครับสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง นะครับตอนนี้ถอดใจได้หรือยังยังไม่ต้องถอดใจมีเวลาเยอะ ยังมีเวลาอีกเยอะคืออีกมีเวลาอีกสองเดือน สองเดือนพลเอกประยุทธ์จะต้องทำอะไรบ้างรัฐบาลควรจะทำอะไรบ้าง หนึ่งสิ่งแรกก็ต้องตั้งสติ นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำถามรัฐบาลพลเอกประยุทธ์วางมือแล้วจบแล้วจบแล้วยังยังไม่จบนะฮะ ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยได้เขียนถึงคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะฮะตามหลักยุทธวิธีที่เรียกว่ารัฐซ้อนรัฐนะครับปัจจุบันคนที่เป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติคือพลเอกประยุทธ์ฮะ พลเอกประยุทธ์จะวางมือได้ไหมยังไงก็วางมือไม่ได้เพราะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติอยู่ นโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับชาติ นะครับที่เกี่ยวกับประเทศ ต้องส่งมอบให้ทางรัฐบาล นะครับหลักนี้มาจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับนั่นหมายความว่า จะมีกระบวนการเชิงยุทธศาสตร์อีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งมีคณะกรรมการอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน นะครับอยู่นี่ยังคงกินเงินเดือนอยู่และพลเอกประยุทธ์เป็นประธาน นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ยังไงก็ไม่ได้วางมือ เกมนี้จบไปยังยังไม่จบมันเข้าสู่ระยะสั้นอยู่ นะยังมีระยะกลาง และระยะยาวนะครับระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะจะเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีเนี่ยก็จะอยู่ได้อีกปีกว่าๆนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่จบเพราะว่า นะระยะยาวสามร้อย เจ็ดสิบหกคนเนี่ยนะซึ่งจะต้องมีสสให้ครบจึงจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ามีไม่ครบก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดี นะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้พลเอกประยุทธ์ยังวางมือไม่ได้นะฮะลุงใจเย็นๆนะฮะการเมืองมันลึกซึ้งการเมืองมันซับซ้อน ซ่อนเงื่อนมันง่ายกว่าโควิด สิบเก้า ร้อยเท่าพันเท่าเพราะการเมืองมัน จัดมาแล้วนะฮะ กว่าเก้าสิบปี นะนั่นหมายความว่ายังมีเวลาอีกยาวการมีเวลาอีกยาวต้องใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนตั้งสติให้ได้ ยังมีภารกิจที่ต้องเดินไปส่วนจะเดินไปอย่างไร นะครับภารกิจแรกก็อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งฮะว่าจะพร้อมหรือเปล่า ถ้ากรรมการการเลือกตั้งพร้อมทำหน้าที่เพื่อให้ประดุงความยุติธรรมหนีไม่พ้นหรอกครับ นะเรื่องของความวุ่นวายความไม่วุ่นวาย นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาผลการเลือกตั้งมาเป็นยังไงยังไง ก็เกิดความวุ่นวาย นะครับวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดก็คือจะต้องผดุงความยุติธรรมนะครับและเตรียมให้พร้อมในสิ่งที่ควรทำขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ